สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้สิพามาเบิงมื้อที่สองของการกักตัว นี่คือต้นกล้วยทนหนาวเนาะจ้ะ เอากระมังออกแล้ว งอกพอดี เบิ่งมือแหน่ ดำเบิด กล้วยน้ำว้าเอาออกแล้วจ้ะ แต่ว่าบ่ทันได้รื้อ มื้ออื่นเขาบอกว่าฝนสิตกเนาะ แล้วก็หลังจากฝนตกไป มันสิติดลบอยู่มื้อหนึ่ง ติดลบหนึ่งองศา นี่ เอาออกแล้วก็จะคลุมไว้จั่งซี้ก่อน บ่ทันได้รื้อออกเนาะจ้ะ เดี๋ยวถ้ามันแดดดีกว่านี้ก่อนจะจะมารื้อ นี่คือผลงานนะจ๊ะ สองมื้อ เมื่อวานขุดดินทางนี้ เก็บออกจนเรียบ เหลือแต่ตรงเขียวๆนั่นคือหอมป้อมจ้ะ หรือว่าผักชีไทยเนาะ แล้วนี่ก็จะเป็นดินหลุมที่เตรียมไว้ปลูกพริกกับบักเขือ ในหลุมกะรองพื้นด้วยขี้งัวนะจ๊ะ ใส่แล้วเนาะ ขี้งัวอัดเม็ดนั่น แต่จะบ่กลบดินนะจ๊ะ จะไว้แบบนี้ก่อนเนาะ เพราะมื้ออื่นฝนตกมา ไก่เขาอยู่ในนี่แหละ แล้วจั่งมากลบ เดี๋ยวฝนตกมาดินก็จะสไลด์ลง แล้วทางนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ เป็นดอกแล้วพี่น้องเอ้ย ร้อนหลาย อันนี้ว่าสิไปปลูกบ่ทันแล้วนี่ ตายแล้ว อันนั้นหญ้าเอาให้เมื่อวานนี่ แถวนี้ นี่ เป็นดอกแล้ว สตรอเบอรี่น้องแสบ เดี๋ยวจะมาเอาหญ้าออกให้อีกรอบนึง แล้วก็จะใส่ปุ๋ยแล้วจ้ะ ปุ๋ยสูตรเสมอ ใส่ให้กระเทียมพร้อม ว่าในนี่จะตรงที่ปลูกสตรอเบอรี่จะปลูกกระเทียมแซม นี่แหละ งานที่ได้ช่วงกักตัว เฮ็ดสวน เดี๋ยวจะได้กินผักส่วนนี้ให้มันเบิดนะจ๊ะ แล้วก็จะรื้อออก เป็นดอกหมดละ มื้อนี้ก็เก็บไปผัดน้ำมันหอย แล้วมื้อหน้าจะเฮ็ดน้ำพริก กินกับลวกผักนี่แหละ หอมป้อมก็กำลังงามต้นน้อยๆ เดี๋ยวก็จะหว่านใหม่แล้วพี่น้อง เพราะมันจะแก่แล้วเนาะ รอดจากหนาวมาก็พอได้กินอยู่นี่ หอม น้อยๆเตี้ยๆหอมขนาดปีนี้บ่งามเนาะ ปลูกหม้องนี้ เพราะมันใกล้ฮ่มต้นไม้ ต้นไม้คุม มันก็เลยบ่งามปานใด นี่แหละงานที่ได้ช่วงกักตัวสิบสี่มื้อ สวนคือสิเป็นระเบียบเรียบร้อยกว่านี้อยู่พี่น้อง แต่ตอนนี้ปลูกหยังบ่ทันได้ได้เนาะ เพราะมันยังหนาวอยู่ยามคืน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แล้วจะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะเด้อ สวัสดีค่ะ